อันนี้เป็นพาสปอร์ตเที่ยวอุทยานนะคะ ทั่วประเทศไทยเนาะไปอุทยานไหนก็ไปสแตมป์ตาโลโก้ อันนี้จะเป็นของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เก็บสะสมนะคะ ไปอุทยานไหนก็ถ้าได้ครบหมดทุกอุทยานจะมีโปรเที่ยวอุทยานฟรี
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
100ค่ะ
100 บาทนะคะไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ แต้มใส่กระดาษขอกระดาษพี่หรือพกมาก็แล้วแต่ก็เราก็เอามาใส่นี้ขั้นๆไปอย่างนี้
อ๋อ
ใช่โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
ถึงแล้วนะทุกคน ศูนย์บริการ วันนี้ รถเยอะแยะมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวนะคะ กินข้าวแล้วก็ กินกาแฟนะคะ แล้วก็จะกลับลงไปแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้ใช้เวลาตอนขึ้นมานะคะ ขาขึ้น ใช้เวลานานมาก รถเยอะมาก บางคนก็มากางเต็นท์นะคะ ทุกคน เนี่ยบรรยากาศ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวนะคะ ทุกคน
วันนี้ใช้เวลาในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นานมากนะคะ มีเวลาแค่กินข้าวกับดื่มกาแฟค่ะทุกคน
สั่งอาหารค่ะ
สั่งอาหารแล้วนะคะ ต้องรอคิวนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งชาวต่างชาติชาวไทยนะคะทุกคน ก็เลยเดินออกมาดูตรงสะพานนี้นะคะ ก็ยังมีรถวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลาเลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆ ได้แล้วนะคะ เมนูข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะทุกคน เป็นเมนูที่ชอบและกินบ่อยมากๆ มาเขาใหญ่นี่ก็ ถ้ามาถึงแค่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็จะกินที่ครัววนาลีค่ะ ก็จะเป็นกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ แต่ร้านอาหารเขาก็มีอีกนะคะ มีอีกเยอะเลย มีหลายร้านหลายโซนมากๆ ก็ลูกค้าก็เยอะนะคะวันนี้ น้ำก็ฟรีนะคะ เขามีน้ำให้ดื่มฟรีค่ะทุกคน มาเที่ยวก็ประหยัดดีนะคะทุกคน ไม่ต้องซื้อน้ำดื่ม มีน้ำให้ด้วย มีแก้วให้เรียบร้อยนะคะ แต่เราต้องบริการตัวเองนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย
ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว นะทุกคน ครัววนาลี ศูนย์บริการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นครั้งแรกนะคะที่ว่า ขับรถมา ขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยววันหยุด นะคะตะเลิก วันนี้ เข้าฟรีนะคะนักท่องเที่ยวชาวไทย ใช้เวลาขับรถมานานมาก รถติดนะคะทุกคน จานนี้60 บาทนะทุกคน น้ำฟรี วันนี้ก็มาได้แค่ตรงนี้ทุกคน มาถึงสูงสุดก็คืออยู่ตรงนี้นะทุกคน ว่าตอนนี้ก็ใกล้จะบ่าย 3แล้ว รถก็ยัง วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นักท่องเที่ยว ขับรถขึ้นมาเรื่อยๆ บางคนก็กลับนะคะวันนี้ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วก็ จะไปนั่งกินกาแฟที่ข้างหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ มีร้านกาแฟอยู่ข้างใน
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ขับรถมอเตอร์ไซค์สนุกมากๆเลยค่ะทุกคน มาคนเดียวนะคะ อยากมาลองดูนะคะว่า วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้ว เป็นวันหยุดยาวนะคะ แล้วก็ เป็นวันที่ อุทยานเขาเปิดให้คนไทยเข้าฟรีนะคะทุกคน ก็อยากมาดูบรรยากาศว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคน เพราะว่า เราก็เพิ่งมาเที่ยวช่วงที่ ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ไม่ได้ทำงานแล้ว ก็ว่างนะคะ ก็เลยอยากมาสัมผัสบรรยากาศในวันหยุดยาวแบบคนอื่นบ้างนะคะ แต่ว่า รถเยอะจริงๆค่ะทุกคน รถติดมาก มาที่ศูนย์บริการจากข้างล่างมาจนถึงศูนย์บริการนี่ก็ใช้เวลานานมาก น่าจะ2 ชั่วโมงนะคะทุกคน เพราะว่าเราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันน่ะประมาณเที่ยงค่ะทุกคน ประมาณเที่ยงนะคะ ตรงปั๊มน้ำมันที่ฝนตกนะคะทุกคน ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วนะคะ แต่ใจตัดสินใจมาแล้วอะค่ะ ฝนตกก็จะมานะคะ ก็ตัดสินใจใส่เสื้อกันฝนฝ่าสายฝนมาเลยค่ะ พอมาถึง ช่วงไฟแดงหมูสีฝนก็หยุดแล้วค่ะ ไม่มีฝนแล้วค่ะ ช่วงฤดูฝนก็เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน ฝนก็จะตกตกตกหยุดหยุดทั้งวันนะคะทุกคน พอเราขึ้นมาถึงศูนย์บริการก็ฝนตกเรียบร้อยแล้วนะคะ หยุดเรียบร้อยแล้ว อากาศดีมากๆค่ะทุกคน วันนี้ก็ พอมาถึงศูนย์บริการนะคะ เพื่อนก็ ทักแชทมาว่า อยู่ไหนอยู่บ้านหรือเปล่า เราก็เลยโทรกลับไปบอกเพื่อนว่า อยู่บนศูนย์บริการเขาใหญ่ เพื่อนบอก เมื่อกี้เห็นสวนกันก็เลยไม่แน่ใจก็เลยทักมาถามนะคะทุกคน สรุปวันนี้ก็ไม่ได้เจอเพื่อนค่ะ เพราะว่าเพื่อนมาตั้งแคมป์มากางเต็นท์ตั้งแต่วันที่ 27 นะคะทุกคน ตั้งแต่วันที่ 27 ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคอง แล้ววันนี้ก็เพื่อนก็กลับลงไปแล้วนะคะ เอาไว้คราวหน้าเพื่อนบอกเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ มากับครอบครัวนะคะ สามีแล้วก็ลูกสาวค่ะ เพื่อนบอกประทับใจมากๆเลยค่ะ มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สนุก โปรแกรมของเราวันนี้ก็ตั้งใจจะมาแค่ตรงนี้ละค่ะ ศูนย์บริการ มากินข้าว มาดื่มกาแฟ มารับอากาศบริสุทธิ์ แล้วเราก็จะกลับบ้านค่ะ เราก็จะขับรถมาเที่ยวแบบนี้นะคะ ไปเช้าเย็นกลับ แต่บังเอิญวันนี้ออกจากบ้านสายมากเลยค่ะ 5 โมงกว่าแล้วนะคะ 5 โมงเช้า ออกจากบ้าน พอมาถึงช่วงปั๊มน้ำมันฝนตกหนักมากเลยค่ะ ก็ได้เจอนักท่องเที่ยวหลายๆกลุ่มหลายๆวัยเลยนะคะ ก็ไปเจอน้องๆที่ปั๊มน้ำมัน ก็มีการพูดคุยกันค่ะ น้องๆขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวหลายกลุ่มเลยค่ะ เที่ยวคนเดียวก็ไม่เหงานะคะทุกคน มันจะมีมิตรภาพจากผู้คนระหว่างทางค่ะทุกคน สนุกมาก มันจะเจอผู้คนหลากหลายนะคะ เราจะได้เจอผู้คนหลากหลาย ก็จะได้รู้จักกับคนที่เราไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลย ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ อาหารที่นี่รสชาติก็อร่อยดีนะคะทุกคน ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว อร่อยมาก
หมดแล้วทุกคน ข้าวเร็วมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราต้องเอาจานไปเก็บนะทุกคนนะ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะคะทุกคนเดินออกมานะคะ รถนักท่องเที่ยวก็ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคน รถเยอะมากๆ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าสวัสดิการขายของที่ระลึกค่ะทุกคน เราเคยเข้าไปแล้วนะคะ ของขายเยอะมากๆเลยค่ะ
ไปทุกคนไปกินกาแฟกัน นี่เลย นี่นะคะ กินกาแฟกันทุกคน บรรยากาศดีมาก
อากาศวันนี้สดชื่นจริงๆค่ะทุกคน พื้นยังเปียกอยู่เลยนะคะ เหมือนฝนเพิ่งหยุดตกไป เราก็จะมาดื่มกาแฟร้อนค่ะวันนี้ วันนี้เราก็สั่งเป็นคาปูชิโน่ร้อน1แก้วนะคะ ขับรถมานานเหมือนจะง่วงนอนค่ะทุกคน ก็เลยต้องจัดกาแฟร้อนไปสัก1แก้ว ระหว่างที่รอกาแฟก็มาเจอน้องลิงนะคะ เขาก็นั่งสบายใจของเขาไปค่ะทุกคน ทุกที่ของอุทยานจะมีป้ายเตือนนะคะ
หนูของพี่ได้ยัง
ให้ระวังสัตว์นะคะทุกคน
คาปูร้อน
ก็ให้ระวังตามที่ป้ายเขาเตือนนะคะทุกคน น้องๆเขาก็เป็นสัตว์ป่านะคะ เขาก็ทำตามสัญชาตญาณของเขาค่ะทุกคน แต่ในเมื่ออุทยานเขามีป้ายเตือนเราก็ปฏิบัติตามเขาดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะทุกคน ได้กาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งกันค่ะ หลังจากดื่มกาแฟแล้วก็จะเตรียมตัวกลับบ้านค่ะทุกคน ตอนนี้เดินออกมาหน้าศูนย์บริการแล้วนะคะ บริเวณที่เราจอดมอไซค์ไว้ค่ะทุกคน ก็เตรียมตัวจะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ฟ้าโปร่งนะคะ มีน้องลิงเดินหลายตัวเลยค่ะ อากาศดีมากๆค่ะทุกคน เรามาเจอน้องลิงตัวนี้ค่ะทุกคน เขามีแขนแต่เขาไม่มีข้อมือค่ะ
ไปกลับบ้านกันทุกคน วันนี้เวลาน้อย
ตอนนี้เป็นเวลา4โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน เราก็กำลังจะขับรถกลับบ้านนะคะ ขากลับเราก็แวะจุดชมวิวกม30นะคะทุกคน นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่เลยค่ะทุกคน รูปภาพนี้ก็ให้เพื่อนนักท่องเที่ยวนะคะ เขาช่วยถ่ายรูปให้ค่ะทุกคนก็ขอบคุณเขาจริงๆค่ะ ภาพมาสวยมาก ตอนนี้นักท่องเที่ยวทยอยกลับกันแล้วรถหนาแน่นมากค่ะ
กลับลงมาแล้วนะคะทุกคน ถึงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้เจ้าพ่อก่อนกลับบ้านนะ นี่นะคะบรรยากาศ เดิม วันนี้คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม นี่นะคะบรรยากาศศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ได้ออกมาเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็เป็นวันเที่ยวที่ระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็สนุกมากค่ะ feel ของคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะสนุกแค่ได้ออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ก็สนุกแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ